เอานะครับเดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยใบทองหลางน้ำนะครับ หลักสำคัญก็คือต้องมีต้นทองหลาง มีน้ำแล้วก็มีหัวเชื้อนะครับ3อย่างนี้เป็นที่รู้กันแล้วว่าเราจะใช้25 กรัมหรือ25 ใบต่อน้ำ1 ลิตร นะครับตอนนี้วิธีการเลี้ยงเนี่ยมี2วิธีเนาะใช้ใบสดกับใบหมัก อย่างที่เรามองเห็นตอนนี้นะครับเขาใช้ใบหมักหมดแล้วหมักแล้วก็ใช้น้ำหมักมาเลี้ยง หัวใจสำคัญในการเลี้ยงเนี่ยคือให้เรามองดูข้างบนเห็นไหมครับ ก็คือ ต้องไม่ร้อนมากพอไม่ร้อนมากแล้วเนี่ยเป็นง่าย ถ้าร้อนเนี่ยเนื่องจากจุลินทรีย์ประเภทนี้ไม่ชอบความร้อนแต่ไม่ได้กลัวแสงนะครับแต่ไม่ชอบความร้อน งั้นเกษตรกรที่ไปเลี้ยงแล้วไว้จุดที่ร้อนมากๆเนี่ยส่วนใหญ่จะตายนะครับ ก็ให้ดูตำแหน่งถ้าเกิดเราไว้เนี่ยในร่มใต้หลังคาก็ให้มองมุม45 องศา ทั้งตะวันออกและตะวันตกนะครับเราก็จะได้คุณสมบัติที่เราเห็นนะครับก็คือ เป็นค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเกษตรกรควรจะมีต้นทองหลางกับมีหัวเชื้อนะครับถ้าเรามี2อย่างนี้เราไปประยุกต์ใช้กับการเกษตรอย่างอื่นได้อีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะหัวเชื้อเนี่ยเป็นพันธุ์เปิดเลยนะครับสามารถต่อได้เรื่อยๆไม่จำกัด นะครับก็หวังว่าเป็นทางเลือกหนึ่งให้เกษตรกรนะครับลดต้นทุนการผลิตครับ ครับขอบคุณครับ